งองูก็ได้ก็ไก่ก็ได้นะ ต่อจากนั้นทำไงเปลี่ยนเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีก่อนอ่ะอ่าเปลี่ยนสีคลิกที่ตรงนี้คลิกที่ตรงนี้อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสีทำไงอ่ะเลือกเลือกเลือก เริ่มมันจะเป็นสีเหลืองงี้ กดกดอ่ะเอาเอาเป็นสีเขียวเป็นสีเขียวทำไงสีเขียวกด อาร์ จี บี นี่อ่ะกดอ่าแล้วก็ตกลงตกลงได้สีเขียวแล้วตกลงนี่เห็นไหม อ่าต่อจากนั้นเอาวาดรูปรถอ่ารูปรถครับรูปรถ อ่ารูปรถเลยอันนี้สาธิตอย่างรวดเร็วนะเดี๋ยววาดเวลาแต่งอ่ะต้องแต่งให้สวยกว่านี้ นี่เก่งมากเก่งมากเห็นไหมครับอ่า นี่เลยอ่าต่อไปบันทึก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 กด นี่นะรูปลูกศรนี่อ้าว เอากลับมาจะเห็นว่ากลับมาได้นี่เลยทีนี้ ดูดูซ้ำกดตรงนี้นะครับดูซ้ำปึ๊ก อ่าดูซ้ำเห็นไหมครับวิธีการร่างภาพนี่เลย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 
แบตหมดอ่ะ
แบตหมดชาร์จเลยครับ
ใครชาร์จแบตหาย
นะครับอันนี้ภาษาอังกฤษเขาบอกว่า replay ภาษาไทยเรียกว่าดูซ้ำนะครับดูซ้ำ เออหลอกกันไม่ได้นะ หลอกกันไม่ได้เริ่มวาดวาดอย่างนี้ อ่าไม่ได้ก๊อปปี้ใครมาโอเค อ่าชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไรเก่งมาก
ชื่อปอวิชาวันศรีประเสริฐ
เออวิชาอะไรนะเอาช้า
วิชาวันศรีประเสริฐ
ๆเออ อยู่โรงเรียนอะไร
โรงเรียนชุมชนวัดบ้านว่า
เออคุณครูอะไรกำลังสอนเนี่ย
คุณครูวันชัยค่ะ
กาลสีไหม คุณครูวันชัยเก่งไหม
เก่งค่ะ
มีมีมีรถเยอะไหม
ไม่รู้
มีรถไว้ขายอะเยอะไหม
ไม่รู้
ไม่รู้หนูไม่รู้รู้เลยนะใครจะซื้อรถให้มาหาคุณครูวันชัยเลยโอเคขอบใจอ่ะอ่ะแนะนำชื่อตัวเองก่อนชื่ออะไรครับ
ไม่ใช่ละสีนวลเหรอ
อยู่โรงเรียนอะไร
เอาเป็นว่า
อ่ะคุณครูอะไรสอนเนี่ย
ครูแมวฮะ
คุณครูแมวอันนั้นครูประจำชั้นครูครูสอน tablet เนี่ยชื่อครูอะไร วัน วันอะไรวะ
วันชัย
คุณครู
วันชัย
เออคนหล่อๆจำชื่อเขาไม่ได้ซะแล้วอ้าวทีนี้อ้าวเราจะดูวิธีการวาดนะจะดูการวาดกดตรงไหนครับ กดกดตรงไหนจะดูการวาดอ่ะอะ อ่ะกดให้คุณดูดิ
อย่าลบ
เอาไว้วางเอาวางไว้ที่เดิมเอาไหม กลับมานี่กดตรงนี้ ยังไม่ออก ยังไม่ออกแล้วกดไปไหน ตรงไหนดี
กดยังลบเหรอ
กดตรงไหนกดตรงไหนลูก กดตรงไหนจะจะจะกลับมา
แล้วกลับมา
ไม่ใช่ เอาไหม
ต้องเข้าใหม่เหรอ
อ่าเข้าใหม่เข้าใหม่เข้ามา
เข้าปออ่ะตัวไก่อ่ะไม่ใช่
อ่าเข้าใกล้ ไหนเดี๋ยวเขาจะเข้าซ้ำเข้าซ้ำเขาบันทึกไว้แล้ว อ่าเร็วๆเข้าซ้ำตรงไหน
เร็วรีออกมา
อ่าเร็วๆให้เพื่อนดูอ่าอ่ากดตรงนี้ เอากลับมาใหม่กลับมาใหม่กลับมาอืมอืมอ่าโชว์ที่โชว์
จะทำรถวาดหน่อยค่ะ
อ่ะไงต่อไงต่อ ไงต่อแล้ว
วาดค่ะ
แล้วก็วาด อ้าววาดเลยแสดงการวาดเลยวาดวาด อ่าวาดอ่าล็อกอ่าตัวทำตัวถังก่อนอ่าตัวถังก่อนนะ อืดเออ โหเก่งมากเลย อืด อืดอ่าล้ออยู่ไหนล้อ อ่าอ่า ล้ออ่าคนขับคนขับต่อไปคนขับอยู่ตรงไหนคนนั่งหน้า นี่เลยนี่เลย เออเอาเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีบ้างเปลี่ยนสีกดตรงไหนช้าๆอ่ากดตรงนี้เอาเอาเป็นเป็นสีเขียว
เปลี่ยนสีนี้ค่ะ เขียวค่ะ
อ่าอ่าสีเขียวอ่าระบายตัวถังรถอ่าระบาย
มันเป็นสีฟ้าค่ะ
อ่านั่นแหละถูกแล้วเอาเมื่อกี้อ่าระบายตัวถังทดลองสีดูใช่ไหมอืมระบายตัวถังสิ
ค่ะเนี่ยวาด
อ่าระบายทับไปเลยที่ลูก อ๋อเริ่มไหมอ่าเริ่มเส้นไหม อ่าจากสีแดงมาเป็นสีเขียวแล้ว
รถของครูวันชัยเหรอคะเนี่ย
รถในจินตนาการ
ครูวันชัยเขาฝันอย่างนี้เหรอคะเนี่ย
อ่าอ้าวใส่ล้อ ใส่ล้อก่อนอ่า อ่าล้อ
ทำไมไม่เต็มหน้าจอ
เรามองด้านข้างเห็นตรงเอาคนขับ
ไม่รู้อ่ะ
อ่าเอาเอานำนำเสนออ่าหมายถึงว่า replay replay ดูตรงไหน replay replay คือทำซ้ำอ่ะทำซ้ำดูดูตรงไหน
ทำ
กดไปไอคอนไหนอ่ะเนี่ยมันมีมีกี่ตัวเนี่ย กดไอคอนไหนจำได้ป่ะ ฮะ
คะเขาไม่รู้
ไม่ย้อนย้อนหลัง
อยาก
ตรงไหนย้อนหลังทำไงย้อนหลังอ่ะ
ย้อนกลับใหม่
เออย้อนกลับใหม่นี่ป่ะนี่นี่เฮ้ยเฮ้ยมันก็ออกสิลูก <laughs> มันออกไปแล้ว อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปศึกษาใหม่ศึกษาใหม่ดีมากดีมากอ่ะจบการนำเสนอวิธีการวาดรูปด้วย tablet